สวัสดีค่ะวันนี้หมอจะอัปเดตเคสแก้จมูกที่มีปัญหาเรื่องของปลายจมูกบุ๋มนะคะอันนี้เป็นภาพหลังแก้1 เดือน ก็อันนี้นะคะเป็นปัญหาของคนไข้นะคะ ก่อนทำนะก็มีปัญหาเรื่อง เคยทำจมูก open มาก่อนแล้วก็ซิลิโคนทะลุนะคะ ทีนี้คนไข้ก็ถอดซิลิโคนพักเหลือแค่ซิลิโคนแค่สันจมูกเล็กๆนะคะ ตรงปลายก็คือไม่มีซิลิโคนนะคะ ก็จะมีปัญหาว่า columella หดรั้นปลายจมูกบุ๋มเข้าไปนะ เนี่ยค่ะ ก็ วันนี้เราก็มาแก้ไขด้วยเทคนิคที่ไม่ใส่ซิลิโคนเลยนะคะ จะเห็นว่า รอยบุ๋มที่ปลายจมูกนะคะ ดีขึ้นแล้วนะคะ ตื้นขึ้นชัดเจนเลยนะคะเนี่ยค่ะทีนี้เราลองดูมุมอื่นๆกันนะคะ เรื่องของ columella หดรั้นนะคะ ว่าเป็นยังไง มุมนี้นะคะจะเห็นว่า หลังจากที่เราแก้มานะคะ จมูกเนี่ยจะดูมี projection แล้วก็ columella ที่หดเข้าไปเนี่ย ก็หมอก็ยืดลงมาให้แล้วนะคะ ว่า ด้านข้างเนี่ยก็ตอนแรกจะไม่เห็น columella เลยนะ จะไม่เห็น columella เลย แต่ว่า พอหลังจากที่เราแก้จมูกเนี่ย ก็คือ columella เนี่ยก็หมอก็ยืดลงมาให้นะคะ อันนี้ก็จะให้เห็นว่าด้านนี้นะคะ ตอนแรกเนี่ย columella เนี่ยหดรั้นนะคะ ตอนแรกเนี่ย columella ตรงเนี้ย นะคะ ก็คือหดเข้าไปเลยนะคะ ทีนี้อันนี้หลังแก้ค่ะ หลังแก้จะเห็นว่ามันก็ยืดลงมาแล้วมี projection แล้วก็รอยบุ๋มเนี่ยดีขึ้น ซึ่งอันนี้เนี่ยคือแก้ด้วยกระดูกอ่อนหู แล้วก็เนื้อเยื่อเทียม human ADM นะคะ Megaderm ก็จะไม่กดเนื้อไม่กดกระดูก แล้วก็ไม่ทะลุแน่นอนนะคะ
Wow.